Music Arms
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กลับมาเจอกันอีกแล้วในช่วง Music Review One Music Arm ครับ อยู่กับผมสองคนครับ ผมไก่ Music Arm
ครับ ผมโน่ Music Arms ครับ
แน่นอนครับผมพวกเราเป็นชาวล็อกฮะ
อ่า
วันนี้ก็ต้องมีของร็อกล็อกแรงๆมานำเสนอ
แน่นอน อ่า ต้องนี่เลยครับผม
แน่นอน
Ibanez
นี่
นี่เลยครับ
นี่เลย
ใช่
ดุไหมโอ้โห
ดูแน่นอนสีดำ
ภายนอกดุ
ดำด้านเลยนะ
ครับผม อ่ะชื่อตัวนี้มีชื่อรุ่นว่าอะไรครับพี่โน
อ่า ตัวนี้ชื่อรุ่นว่า อ่า Ibanez GRG หนึ่งสองหนึ่ง DX ครับผม
ครับผมนะ เป็นทรงที่เอาใจชาวล็อกมากเลย สายปั่น
ใช่
สายล็อกอะไรเงี้ย ต้องคิดถึง Ibanez แล้วตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยที่ขึ้นชื่อเรื่องความโหดนะครับ
ใช่ แล้วก็เป็นตัวต้นแบบของ signature คนไทยเราด้วย
พี่ป๊อปวรวิทย์นะครับน่าจะรู้จักกันดี
ใช่เขาก็ได้เอารุ่นนี้มาเป็นเป็นตัวต้นแบบ
เป็นต้นแบบในการทำ signature
ใช่ใช่ครับ
เออนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำความรู้จักกับกีตาร์ตัวนี้กันดูก่อนแล้วกันนะครับมาว่ากันด้วยเรื่องสเปคก่อนแล้วกัน
อ่า โอเค
ครับผมอ่ะพี่โน่จัดการเลยครับพี่
โอเคครับ สเปคก็เดี๋ยวผมจะเริ่มจาก body นะครับ ตัวนี้ก็พิเศษเลย body ก็จะเป็นมะฮอกกานีนะแน่นๆ ชาวล็อก
แน่นเลย
หนักๆแน่นๆเลย
ครับ
อ่าเดี๋ยวผมให้ดูด้านหลัง
นี่เลยครับผม ซึ่งปกติแล้วส่วนใหญ่ที่เราเห็น
อ่าสิ
Ibanez คือจะเป็นไม้ basswood อะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
นะครับแต่ตัวนี้พิเศษมาก
ก็
มะฮอกกานี
ก็น่าจะตอบโจทย์ให้มันแน่นๆอ่ะเออ
แน่นอะ ได้ sound เบสที่แบบ
ใช่
อุดอุดสาแล้วอุ่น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 
ใช่ครับ
แน่นอน โอเคครับผมต่อมาเลยพี่โน่
โอเคก็ไล่มาที่คอเลยแล้วกันคอก็เป็นเมเปิล
อ่านี่ครับ เมเปิลธรรมดา
นะครับ ตามสไตล์ทั่วไป fingerboard เป็น rosewood
นะครับผม สไตล์ rosewood นะครับผม
อ่า แล้วก็ที่สำคัญ inlay อ่า เป็นฟันฉลาม
ฟันฉลามมันเรียกแบบไทยๆอะนะฟันฉลาม
อืม ฟันฉลามนะ
โคตรล็อก
ใช่ แล้วก็ตัวนี้
แน่นอน
ยี่สิบสี่ fret จัมโบ้
ครับ โหโซโล่กันมันเลย
ใช่
มันแน่นอนยี่สิบสี่ fret เหลือๆโอเคครับผมแล้วก็ภาคปิกอัพตัวนี้
เหลือๆครับ อ่า ตัวนี้ปิกอัพจะเป็นของ Ibanez เองเป็น humbucking คู่
ครับผม
ถ้าเกิดในสเปคเขาก็จะบอกว่าเป็นอ่าซีรีส์หกก็คือ Ibanez ซีรีส์หก
อืม ครับผม
นะสองตัวเลย
เป็น passive pickup
ใช่ passive pickup แต่มันดูเหมือน
ครับผม
พวก อี เอ็ม จี นะน่าแต่ข้างในนี่
เออมันคล้ายๆอี เอ็ม จีแบบดุๆหน่อยนิดนึง
ใช่น่าจะแรงน่าจะแรงน่าจะแรงอยู่
แรงอยู่แรงอยู่ครับผม แล้วก็เป็น fixed bridge นะครับ
ใช่ fixed bridge tremolo แล้วก็
ตัวนี้ fixed bridge
string through body ด้วย
อือหือล็อกสายจากด้านหลังนั่นเองนะครับ เข้าไป
โอเค
แล้วก็ selector จะมี สาม ทางใช่ไหมพี่
ใช่ครับสามทาง
สามทาง selector สามทาง
ก็จะเป็นปรับตัวหน้าผสมแล้วก็ตัวหลัง
ครับหนึ่งโทนหนึ่ง volume
แน่นอนครับ
นะครับ ก็เป็น Ibanez ที่ดูไม่ซับซ้อน ดูปรับแต่งง่ายดีแต่ว่าเสียงนี่ผมว่าน่าจะน่าจะโอเคแหละ
ใช่ แต่งง่ายเล่นง่าย
น่าจะ
น่าจะดูดูแหละนะ
เล่นได้เยี่ยมเลยนะครับผม
ใช่
อ่ะ ก็คือสเปคทั้งหมดน่าจะมีประมาณนี้เนาะพี่โน่เนาะ
ใช่ลูกบิดอะไรเองก็เป็นของ
โอเค
Ibanez เองสีดำนะอะไรอะไรก็สีดำ
Ibanez เลยนะครับ ฮาร์ดแวร์จะดำหมดเลยนะครับ match กับสีของ
ใช่
body เลยนะครับ
ใช่
ตัวนี้ body มันจะเป็นสีดำออกกึ่งด้านๆนิดนึงนะ
อืม
กึ่งซาตินนิดนึงนะครับ ก็จะไม่เคลือบเงา
คือมันไม่ได้เงาแบบเงาสว่างเลยมันเป็นเคลือบใช่
เออ มันจะไม่เป็น gloss ขนาดนั้น อืมครับผม โอเคครับ เราทำความรู้จักกับกีตาร์มาพอสมควรแล้ว เดี๋ยวช่วงหน้าผมให้พี่โน่
อ่ะครับ อ่าได้เดี๋ยวเดี๋ยวลอง
ลอง test เสียงให้ท่านผู้ชมได้ชมดู
test ได้เลยครับครับผม
นะครับ ผมว่ามีท่านผู้ชมกำลังรอชมอยู่แหละ
อ่า
เดี๋ยวช่วงหน้าเจอกัน
ครับผม
เป็นไงบ้างพี่โน่ตัวนี้
อ่าครับต้องบอกได้เลยครับว่าตัวนี้เหมาะสำหรับชาวเมทัลแน่นอนนะเพราะว่าเล่นเวลาเล่นสายเบสสายอะไรเนี่ยอุดสายอะไรเนี่ยค่อนข้างที่จะเต็มเลย
เสียงเสียงเบสมันได้ยากที่แบบอุ่นดีนะเพราะว่าตัวนี้เป็นมะฮอกกานีอย่างที่บอก
ใช่ ใช่ครับ อืม
เวลาเล่นพวกเมทัลหรือว่าสายเปิดหนักๆเนี่ย
มันแน่นๆอ่ะ
มันได้เบสที่มันค่อนข้างที่จะชัดเลยนะครับสำหรับตัวนี้ไม่พลาดด้วยนะสำหรับสำหรับตัวนี้คือความรู้สึกผมที่ได้ฟังเสียงเนี่ยไอเนี่ยเหมือนที่ผมบอกไปต้นรายการว่ามันเหมือน
ใช่ครับแล้วไม่ผ้าด้วยไม่ผ้าใช่ใช่
อี เอ็ม จี
ใช่ใช่ครับใช่
มัน <laughs> เสียงมันก็คล้ายๆอ่ะ
มันมันพุ่งเลยนะแต่แบบเออมันอาจจะไม่ได้ถึงกับขนาดแรง
มันพุ่งดีนะ
output มากเท่า อี เอ็ม จี หรอกเพราะมันเป็น passive แต่มันพุ่งพุ่งเลยอะ
แต่มันพุ่งดี ครับมันพุ่งดีเหมือนกันใช้ได้เลย
ใช่ความรู้สึกที่เล่นออกมาเป็นอย่างนั้นเลย
ครับผมก็ เสียงคลีนก็โอเคอยู่ ก็โอเคอยู่แต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่อง
อ่าเสียง clean ก็ได้นะ
character ก็คือจะหนักไปทางร็อกเมทัลเลย
ใช่มันจะหนักไปทางนั้นซะมากกว่าใช่ก็เหมาะกับเพื่อนๆที่ชอบแนวเนี้ยนะและหาแบบกีตาร์แนวนี้เล่นอะ
ประมาณนั้นมากกว่านะครับ ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็ราคาตัวนี้ก็
ได้เลย ไม่แพงมากใช่ใช่
ไม่แพงด้วยนะครับ ได้สเปคที่งดงาม <laughs> แล้วก็บวกกับโอ้แบบ
คือแจ่มเลยอะ
คือโดยรวมออกมาผมว่าดีกับราคาที่ไม่แพงสำหรับ Ibanez ในปัจจุบันนี้แล้วกัน
ดีเลยดีเลยใช่ ใช่ครับคุ้มคุ้มค่า
นะครับ ปัจจุบันนี้ผมบอกได้ว่า Ibanez เป็นกีตาร์แบรนด์ที่ทำออกมา คือยิ่งนานวันยิ่งพัฒนาขึ้นดีเรื่อยๆ
ใช่
แล้วแต่ว่าราคาไม่ได้แพงขึ้นตามตัวนะ
ใช่ครับ เขาก็เหมือนแบบเพื่อมาตอบโจทย์หลายๆท่านด้วย
ใช่ครับผมก็คือมีหลายซีรีส์มาเรื่อยๆมีให้มีมีทางเลือกเรื่อยๆสำหรับคนที่รักกีตาร์
เรื่องราคา ใช่ครับ
Ibanez รักกีตาร์แนวร็อกแนวโซโล่อะไรเงี้ย
ใช่ถูกต้อง ใช่ครับ
ก็ลองเลือก Ibanez ไว้เป็นตัวเลือกดูรับรองว่าถูกใจแน่นอน
อืมก็อยากจะฝากไว้เหมือนกัน
ฝากไว้นะครับผมอ่ะสุดท้ายนี้นะครับผมอยากจะบอกว่า
ครับ
Ibanez มีอีกเยอะเลยนะครับพี่โนนี่มานี่ต้องมี
ใช่
Ibanez อีกเยอะเลยสำหรับใครที่รอคอย
ใช่
Ibanez อยู่นะครับหรือว่ามีกีตาร์ Ibanez ตัวไหนที่อยากจะให้เราทำการจับมารีวิวซะ
อ่า
ก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างคลิป
ได้ก็
ผมกับพี่โนจ้า
ใช่ก็เดี๋ยวจัดการให้เลย
ครับผม
นะครับ
งั้นก็สุดท้ายนี้นะครับ ก็ใครมีคำติชมหรือว่ามีคำถามอะไรก็ฝากไว้ที่ด้านล่างคลิปเลย
ได้คอมเมนต์มาได้ครับ
ผมกับพี่โนจะจัดการให้นะครับ ก็ใครที่อยากจะเข้ามาลองสินค้าก็
อ่าก็ที่หน้าร้านสองสาขาเลยครับผม
ครับ Music Arms สองสาขานะครับพี่โนอยู่ที่
ครับผม อ่าซีคอนเป็นหลักครับ
ซีคอนนะครับเข้าไปขอคำปรึกษากับพี่โนได้ หรือว่า
ได้คุยได้ครับ
inbox มาทาง Facebook ตามที่อยู่ด้านล่างนี้ที่เราขึ้นให้
อ่าได้เลยครับ
ครับก็มีทีมงานผู้เชี่ยวชาญเราคอยตอบคำถามตลอดนะครับผมอ่ะวันนี้ผมและพี่โนและ
ใช่
Ibanez ตัวนี้ขอตัวลาไปก่อน
ครับ
คลิปหน้า Ibanez มีเพียบ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ครับผม
Music Arm.